สวัสดีครับ มือถือในคลิปวิดีโอเป็นรุ่น oppo reno สอง เอฟ นะครับ อาการก็คือทำตกมาแล้วก็จอแตกนะครับ ตัวนี้เป็นจอเก่าที่มันแตก และทีนี้หลังจากจอแตกเนี่ย มันก็ขึ้นเส้นนะครับ แล้วก็สีของหน้าจอเนี่ยค่อยๆดำแล้วก็มืดไปเรื่อยๆนะครับ จอตัวใหม่ที่เปลี่ยนไปจะเป็นจอแบบ แอล อี ดี นะครับ สามารถสแกนนิ้วที่หน้าจอได้ นะครับ สแกนนิ้วได้เลยนะครับ oppo reno สอง เอฟ เดี๋ยวเรามาเช็คจอกันนะครับ ว่าหลังจากเปลี่ยนไปเนี่ยสามารถใช้งานได้หรือเปล่า ขั้นตอนแรกก็จะ เช็คเกี่ยวกับระบบสัมผัสก่อนนะครับ ก็มือวาดไปทั่วหน้าจอ เพื่อดูว่า เราสามารถลากนิ้วไปได้ทุกจุดไหม ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวก็วาดให้ทุกมุมเลย ด้านบน ตรงกลาง ด้านล่าง แล้วก็ซ้ายขวาประมาณนี้ นะครับ ถ้ามันใช้งานได้หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้ ปุ่มเมนูนะครับ ปุ่มย้อนกลับ แล้วก็ปุ่มโฮมก็กดได้นะ อะลองวาดอีกทีหนึ่งนะครับ โอเค สามารถใช้งานได้นะครับ มาดูที่สีของหน้าจอกันบ้าง อ่ะ นี่คือสีของหน้าจอนะครับ แอล อี ดี แบบสแกนนิ้วได้นะครับ oppo reno สอง เอฟ หลังจากที่ลูกค้า ซ่อมหน้าจอทางร้านนะครับ คุณภาพของหน้าจอเนี่ยก็จะตามคลิปวิดีโอเลยนะครับ ทุกงานซ่อมทางร้านจะถ่ายเก็บไว้ ในคลิปวิดีโอเนี่ยจะเห็นเป็นคลื่นๆนะครับ อันนี้เป็นคลื่นของหลอดไฟ แอล อี ดี นะครับ เหมือนกับเวลาที่เราถ่ายคลิปวิดีโอโทรทัศน์ มันจะเป็นคลื่นๆแบบนี้ครับ เวลาถ่ายผ่านกล้องนะ แต่ถ้าเรามองด้วยตาเปล่ามันจะไม่เห็นครับ ความไวกล้องมันไวกว่าสายตาของคนเรานะครับเนี่ยประมาณนี้ความถี่นะครับ เหมือนหลอดไฟอ่ะ โอเคครับ อ่ะ จอ นี่เพิ่มแสงลดแสง อันนี้ไม่ต้องไปตกใจนะครับ ไอ้พวกนี้ตาเปล่ามองไม่เห็นนะครับ ลองทดสอบพิมพ์หน้าจอซิ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า พิมพ์ได้นะครับอ่ะลองสแกนนิ้วให้ดู อ่า เนี่ยครับ สแกนนิ้วได้เลย โอเค ต่อไปนะครับ เช็คเครื่อง Wi-Fi นะครับ ตอนนี้เชื่อมต่อกับ Wi-Fi Wi-Fi ร้านสามารถใช้งานได้ในด้านบนเนี่ยนะครับ แล้วก็จะมีตัวซิมใส่ซิม เอ เอส ไปนะครับ สัญญาณขึ้น แล้วก็บลูทูธนะครับ อ่ะ เรามาลองโทรกัน เดี๋ยวจะโทรแบบเปิดลำโพงด้านล่างก่อนนะครับ ทดสอบเสียงลำโพงด้านล่าง
ศูนย์บริการข้อมูลประกันสังคม หนึ่งห้าศูนย์หก สวัสดีครับ
For English, please press nine.
อันนี้ลำโพงด้านบนครับ
เพื่อความสะดวกและรวดเร็ว ศูนย์บริการข้อมูลสำนักงานประกันสังคม หนึ่งห้าศูนย์หก เปิดให้บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ทุกวัน ไม่เว้นวันหยุดราชการครับ
ใช้งานได้นะครับ
สอบถามการขึ้นทะเบียนว่างงาน ติดต่อสวัสดิการธนาคาร กด สอง
ต่อไปนะครับทดสอบปุ่มกด อ่านี่จะทดสอบปุ่มลดเสียงก่อนนะครับ ใช้งานได้อันนี้ปุ่มเพิ่มเสียง ใช้งานได้นะครับ อ่ะตัวสั่นก็ใช้งานได้ล็อกหน้าจอเนี่ยปุ่มล็อกหน้าจอด้านข้าง ใช้งานได้นะครับเนี่ยสแกนนิ้ว แล้วก็ ชาร์จนะครับระบบชาร์จ เสียบสายชาร์จ ทดสอบระบบชาร์จอ่ะนี่ มันจะเด้งจะดึงนะครับแล้วก็จะมีสายฟ้าขึ้นตรงเนี้ยเห็นไหมครับ ด้านบนมุมขวา นี่นะ อ่ะลองถอด นี่นะครับอ่ะล็อกเสียบใหม่ อ่ะมันจะมีเสียงจะดึงแล้วก็นี่สายฟ้าสายฟ้าเข้านะครับ ไฟก็เข้าประมาณ หนึ่งจุดห้า หนึ่งจุดหก เลย ตรงนี้นะครับ ต่อไปครับจะเป็นแฟลชไฟฉายอ่าสามารถใช้งานได้นะครับ ลองกล้องดูบ้างครับกล้อง อ่านี่กล้องด้านหลังนะครับกล้องปกติ อันนี้กล้องตัวตัวมุมกว้างนะครับตัว Y นี่กล้องซูมอันนี้อันนี้ซูมไกลนะครับอันนี้ซูมแบบ ไม่ไกลเท่าไหร่เนี่ย สอง เอ็กซ์ กับ ห้า เอ็กซ์ นะครับ อ่าอันนี้ก็เป็นกล้องหน้านะครับอ่าวิดีโอ เนี่ยครับ วิดีโอกล้องหลังบ้าง วิดีโอแบบกล้องปกติ อ่ากล้อง Y อันนี้กล้องซูม สอง เอ็กซ์ อันนี้กล้องซูม ห้า เอ็กซ์ นะครับ ใช้งานได้นะครับต่อไปทดสอบตัวไมโครโฟนกันบ้างครับ อ่า ตรงนี้ ฮัลโหลทดสอบไมโครโฟนหนึ่ง สอง สามไมโครโฟนตอนโทรไมโครโฟนวิดีโอคอล ไมโครโฟนวิดีโอกล้องหน้ากล้องหลังไมโครโฟนบันทึกเสียงต่างๆนะครับตรงนี้ อ่าหลังจากที่บันทึกเสร็จแล้วก็ลองมากดฟังดูครับ ฮัลโหลทดสอบไมโครโฟนหนึ่ง สอง สามไมโครโฟนตอนโทรไมโครโฟนวิดีโอคอล ไมโครโฟนวิดีโอกล้องหน้ากล้องหลังไมโครโฟนบันทึกเสียงต่างๆนะครับตรงนี้ เรียบร้อยครับโอเคครับ ขอบคุณมากครับ